สวัสดีค่ะ เรียนอาจารย์ ธวัชชัยเอกสันติ ดิฉันนางสาวศิริมาศ กันขุนทศ นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โปรแกรมวิชาสาธารณสุขชุมชน ปี สาม เค สอง ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารบำรุงสมอง สำหรับคนวัยทำงาน ต้องเผชิญกับการทำงานหนักทุกวัน เพราะงานส่วนใหญ่ต้องอาศัยสมองในการคิด ทำงานให้มีประสิทธิภาพที่สุด อาหารที่ช่วยบำรุงสมองมีดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง ผักใบเขียวนะคะ การรับประทานผักใบเขียวนั้นมีส่วนช่วยเสริมสร้างให้สมองสามารถจดจำอะไรได้ดีขึ้นค่ะ และยังช่วยให้มีสมาธิในการทำงานมากขึ้น ข้อ สอง ผักใบเหลืองค่ะ อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนที่มีส่วนช่วยป้องกันสมองจากสารพิษ และไม่เกิดอาการสมองเสื่อม อีกทั้งยังมีส่วนช่วยบำรุงสายตา เพราะคนทำงานส่วนใหญ่จะต้องนั่งจอนั่งจ้องจอคอมนานๆค่ะ ข้อ สาม เนื้อปลานะคะ มีประโยชน์สำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ ช่วยบำรุงสมองส่วนที่ขาดการกินกรดไขมันจำเป็น เช่น ปลาซาดีน ปลาทูน่า ปลาแซลมอน หรือจะเป็นปลาที่เรารู้จักกันดีค่ะ คือปลาทู ข้อ สี่ นะคะ ขนมปังหรือข้าวกล้อง เพราะการนั่งทำงานนานๆ ทำให้เกิดอาการเหน็บชา และเหมาะสำหรับเป็นอาหารเช้าด้วยค่ะ ข้อ ห้า นะคะ น้ำผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง ควรเลือกดื่มน้ำผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ จะทำให้ร่างกายเราสดชื่น แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันสมองและร่างกายจากสารพิษค่ะ ข้อ หก นะคะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ค่ะ ซึ่งมีรสเปรี้ยวอมหวาน ช่วยลดอาการง่วงในช่วงการทำงานได้ดีค่ะ และยังช่วยทำให้สมองเราตื่นตัว กระปรี้กระเปร่า มีความกระตือรือร้นในตัวค่ะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ เช่น สตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ หรือเชอร์รี่ค่ะ ข้อ เจ็ด นะคะ ถั่ว จะช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาและสมอง การกินถั่วที่มีวิตามิน บี สอง จะช่วยบำรุงสมองส่วนหน้า และบำรุงสายตาที่จะต้องใช้ในการทำงานทั้งวันค่ะ แปด นะคะ น้ำเปล่า การดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อยวันละ แปด แก้ว จะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของเลือด และทำให้รู้สึกสดชื่น และช่วยลดอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียจากการทำงาน แถมยังช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วยค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ